สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับอาจารย์อมรรัตน์นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเป็นการพยากรณ์นะคะด้วยศาสตร์ไพ่ยิปซีพลังจิตชาวราศีธนูค่ะการพยากรณ์ระหว่างวันที่1จนถึงวันที่16พฤษภาคมนะคะการพยากรณ์นะคะด้วยศาสตร์ไพ่ยิปซีจะมุ่งเกี่ยวกับพลังงานและความหมายหน้าไพ่นะคะและการพยากรณ์จะมุ่งเน้นนะคะดูด้วยศิลปะของอาจารย์เองหรือจิตสัมผัสของอาจารย์นะคะฉะนั้นค่ะพลังงานก็จะมีทั้งลบและบวกตามหน้าไพ่ให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะถ้าพลังงานเป็นด้านลบก็สามารถข้ามผ่านคลิปนี้ไปได้เลยค่ะหรือทิ้งนะคะ คลิปนี้ไปเลยค่ะหรือไพ่นั้นไปได้เลยค่ะนะอย่าไปยึดกับผลการพยากรณ์ถ้าเป็นด้านลบๆค่ะให้เพื่อนๆเลือกรับเฉพาะด้านดีๆให้เราคิดไว้เลยค่ะเราเป็นผู้ที่กำหนดชะตาชีวิตได้ค่ะศาสตร์ไพ่ยิปซีก็ดีตัวเลขก็ดีค่ะเป็นเพียงแค่สถิติหรือเกณฑ์โดยทั่วไปค่ะเพราะเกิดราศีธนูค่ะนะคะไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งค่ะวันนี้อาจจะดูกันหลากหลายคนค่ะนะคะเป็นร้อยเป็นพันคนค่ะก็จะไม่เกี่ยวกับท่านใดท่านหนึ่งโดยเฉพาะนะคะฉะนั้นมันอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครบางคนก็ได้ตรงนี้ให้ใช้วิจารณญาณค่ะอาจารย์ต้องเน้นนะคะเพราะการพยากรณ์ไม่มีเพียงแค่คนเดียวค่ะมันหลากหลายผู้คนชะตาก็จะแตกต่างกันไปเราทุกคนสามารถเป็นคนเหนือดวงชะตาเพราะหากเราเข้าใจเรื่องจิตค่ะนะคะแม่นยำยิ่งกว่าหมอดูของหมอดูเป็นเพียงแค่เกณฑ์เท่านั้นนะคะนะคะเพื่อให้เราเข้าใจไว้ก่อนนะไม่ให้เครียดกับการพยากรณ์ค่ะมาดูค่ะสถานการณ์ทั่วไปชาวราศีธนูนะคะชะตาเป็นอย่างไรบ้างไพ่ใบที่1ค่ะไพ่ใบที่2ค่ะไพ่ใบที่3ค่ะไพ่ใบที่4ค่ะ ไพ่ใบที่5ค่ะไพ่ใบที่6ค่ะไพ่ใบที่7ค่ะมาดูแผ่นแรกค่ะแผ่นตำแหน่งแรกนะคะจะเป็นตำแหน่งเกี่ยวกับความคิดความรู้สึกค่ะรวมถึงจิตวิญญาณค่ะช่วงนี้ค่ะไพ่ใบนี้เป็นไพ่นะคะ3เหรียญนะคะเหรียญคือเงินหรือรายได้นะคะและไพ่ใบนี้ค่ะอยู่ในตำแหน่งความคิดความรู้สึกด้วยถ้าสื่อสารก็จะหมายถึงช่วงนี้ค่ะชาวราศีธนูมักจะวนเวียนคิดเรื่องของรายได้ผลประกอบการนะคะ หรือนะคะกำไรหากเป็นพ่อค้าแม่ขายก็กำไรหรือรายได้จากการค้าขายถ้าเป็นลูกจ้างก็วนเวียนคิดเกี่ยวกับเรื่องเงินการใช้จ่ายนั่นนะคะในช่วงนี้ค่ะนะคะรวมถึงคิดถึงช่วงนี้จะมีรายได้ใหม่ๆเข้ามาไหมนะคะมีโชคมีลาภไหมมีผู้คนมาช่วยเหลือค้ำจุนสนับสนุนไหมนะคะสถานการณ์ช่วงนี้และไพ่ใบนี้ยังหมายถึงผู้คนอุปถัมภ์นะคะและยังหมายถึงนะคะข่าวดีด้วยค่ะข่าวดีนะคะคนรักคนอุปถัมภ์คนค้ำจุนค่ะมาดูเรื่องที่สำคัญเรื่องตำแหน่งต่อมาตำแหน่ง ที่ 2 เป็นตำแหน่งการเงินค่ะ ตำแหน่งการเงิน โอ้โห ไพ่สุขสบายเลยค่ะ ไพ่อุดมสมบูรณ์ เดือนนี้ค่ะ 1-16 สบายชิลๆ ท่องเที่ยวสนุกไปเลยค่ะ เพราะไพ่ใบนี้สื่อสารถึงความอุดมสมบูรณ์ การเงินมีเหลือเฟือ เหลือเก็บมีให้ใช้วันนี้ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะคุณมีเกณฑ์ ไม่มีปัญหาทางการเงิน การเงินมีใช้อุดมสมบูรณ์ มีคนรักคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชุน คนคอยช่วยเหลือค่ะ เพราะไพ่ใบนี้ไม่ว่าคุณจะค้าขายนักลงทุนก็มีเกณฑ์นะคะ รายได้มีหลั่งไหลเข้ามาค่ะนะคะ ไม่มีปัญหา หรือเป็นลูกจ้างข้าราชการก็ไม่มีปัญหาค่ะ การเงินมีให้ใช้ให้นะคะให้นะคะ ให้ใช้ได้ตลอดทั้งเดือนค่ะนะคะ รวมถึงมีเก็บอีกสุดอุดมสมบูรณ์ด้วยค่ะ มาดูต่อมาตำแหน่งที่2 ตำแหน่งมิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมหรือการพบปะ ช่วงนี้ค่ะชาวราศีธนูมีเกณฑ์เดินทางไปพบปะผู้คนหรือเกี่ยวข้องกับผู้คนเป็นพิเศษเลยนะคะ ใครเป็นพ่อค้าแม่ขายช่วงนี้ค่ะ การเจรจา นะคะ ต่อรองใดๆให้ตั้งสติไว้ค่ะ และก็ทำตามระบบระเบียบอย่าใจร้อนผุนผานนะคะ แล้วการเจรจาการต่อรองของคุณจะประสบความสำเร็จทำนะคะ นัดเซ็นสัญญาใดๆก็จะราบรื่นไม่มีปัญหาค่ะนะคะ นะคะสำหรับใครค้าขายนะคะ จะต้องพบปะผู้คนนะคะ ก็จะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันค่ะนะคะ ช่วงนี้ค่ะการพบปะผู้คนจะนำพาให้คุณค่ะเห็นโอกาสเห็นหนทาง เพราะจะทำให้คุณได้ลาภด้วยนะคะ การพบปะผู้คนมีเกณฑ์ได้ลาภได้ยานพาหนะได้รถได้ทรัพย์สินด้วย เพราะไพ่ใบนี้ยังหมายถึงนะคะทรัพย์สินนะคะยานพาหนะค่ะนะคะยานพาหนะ ฉะนั้นการค้าขายคุณที่พบปะผู้คนใหม่ๆก็มีหนทางที่คุณจะได้ลาภเกิดขึ้นด้วยค่ะ มาดูตำแหน่งต่อมาค่ะ ตำแหน่งนะคะ บ้านที่อยู่อาศัยค่ะ เป็นไพ่ถือว่าเป็นไพ่ดีค่ะนะคะ มีเกณฑ์ย้ายบ้านที่อยู่อาศัย มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอสังหาริมทรัพย์หรือได้บ้านใหม่ได้รถใหม่ได้ทรัพย์สินใหม่ๆค่ะ เพราะไพ่ใบนี้อยู่ในตำแหน่งอสังหาริมทรัพย์ และไพ่ใบนี้ยังหมายถึงต่างประเทศต่างถิ่นทางไกลต่างประเทศด้วย ฉะนั้นก็มีเกณฑ์ที่จะได้บ้านใหม่นะคะ ได้บ้านใหม่ได้ที่อยู่ใหม่หรือย้ายไปอยู่ต่างประเทศต่างถิ่นทางไกลได้อสังหาริมทรัพย์มรดกญาติพี่น้องเกื้อหนุนสนับสนุนค่ะนะคะ ยังหมายถึงญาติพี่น้องเกื้อหนุนช่วยเหลือค้ำชุนในชีวิตของคุณด้วยค่ะ บุตรบริวารช่วงนี้รักใคร่ปรองดองคอยเกื้อหนุนนะคะ ค่อนข้างสูงค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ไพ่ใบนี้ค่ะยังสื่อถึงข่าวดีโชคลาภด้วยนะคะในนะคะมาจากนะคะบรรพบุรุษญาติพี่น้องครอบครัวให้โชคให้ลาภค่ะรวมถึงนะคะมีเกณฑ์นะคะช่วงนี้ค่ะนะคะหมั่นทำบุญทำทานค่ะเปิดรับนะคะเปิดรับโชคลาภดีๆค่ะเพราะเวลาเราทำบุญทำทานจิตใจเราผ่องใสจิตใจเรามันเบิกบานก็จะเห็นโอกาสเห็นช่องทางใหม่ๆหรือนะคะนำพาให้คนอยากช่วยเหลือค้ำจุนมากขึ้นค่ะนะคะเขาเรียกว่าเสริมบารมีด้วยสติปัญญาด้วยการทำสมาธิทำบุญทำทานค่ะ มาดูตำแหน่งของความรักความสัมพันธ์ช่วงนี้ใครโสดอยู่โอ้โหนะใครเคยผิดหวังความรักผ่านมาสดๆใจเย็นๆไว้ค่ะอย่าเพิ่งเร่งรีบอย่าเพิ่งคิดมากวิตกกังวลค่ะนะคะอย่าเพิ่งรีบไปหาใหม่ทันทีค่ะใจเย็นๆไว้ก่อนสำหรับใครโสดเพิ่งผิดหวังกับความรักมาหรือโสดมานานแล้วใจเย็นๆสถานการณ์นี้ค่ะอย่าเพิ่งไปดูใจใครหรืออย่าเพิ่งคบหากับใครค่ะโสดไว้ก่อนก็ดีค่ะเขาเรียกว่าดูนะช่วงโสดก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีให้คิดบวกไว้ดูแลหัวใจตัวเองนะคะจังหวะดีที่เราจะได้ศึกษาจิตวิญญาณจังหวะดีที่เราจะหาความรู้พัฒนาตนเองค่ะให้คุณคิดแบบนี้เลยค่ะนะคะส่วนความรักพักไว้ก่อนนะคะมุ่งรักตัวเองไว้เป็นหลักจะดีค่ะเพราะช่วงนี้หากใครเข้ามายังไม่ค่อยจริงใจนะคะหรือยังไม่ชัดเจนค่ะหากเข้ามาช่วงนี้จะยังไม่ค่อยชัดเจนนะคะค่อยๆเรียนรู้ไปก่อนเขาเรียกว่าคบแบบเพื่อนไปก่อนค่ะอย่าเพิ่งเอาหัวใจคุณให้กับเขาค่ะส่วนใครที่มีความรักไว้แล้วนะคะกำลังอยู่ในสถานการณ์เครียดวิตกกังวลอะไรก็แล้วแต่หรือกำลังคบกันอยู่ค่ะนะคะให้คิดบวกไว้อาจจะมีความคิดเห็นที่นะคะขัดแย้งกันบ้างเป็นเรื่องปกติแต่ให้คิดบวกนะคะและให้ฟังหัวใจตัวเองเชื่อมั่นในคนรักเราไว้ค่ะหากเราตัดสินใจว่าคนนี้คือคู่ของฉันฉันจะคบกับคนนี้ก็ต้องเชื่อใจกันคิดบวกไว้นะคะบุคคลใดมาแข่งขันหรือมาแหย่ให้คุณเลิกกันแหย่ให้คุณผิดใจก็ต้องหนักแน่นไว้ค่ะช่วงนี้อาจจะมีนะคะพรายกระซิบเยอะหน่อยแหละนะคะชี้นู่นชี้นี่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คุณถ้าคุณมองว่าคู่คนนี้ใช่สำหรับคุณแล้วก็ให้มั่นใจฝ่าฟันอุปสรรคหนาตรงนี้ไปให้ได้ค่ะคุณผ่านไปได้ค่ะความรักคุณก็จะดีกันขึ้นค่ะสำหรับใครที่แต่งงานมีครอบครัวช่วงนี้ค่ะคุณกำลังเจอสถานการณ์อะไรอยู่ในครอบครัวของคุณนะคะไม่ว่าจะความสัมพันธ์ภาระปัญหาอะไรที่หนัก นะคะให้ตั้งสติค่ะนะชวนคู่ของคุณไปทำบุญทำทานร่วมกันไว้ค่ะนะคะเพื่อนะคะเพื่อให้บุญบารมีบุญกุศลนะคะส่งผลเรื่องอารมณ์ความรู้สึกของคุณมัน ผ่อนคลายเบาบางบารมีของบุญกุศลจะช่วยให้คุณค่ะเห็นวิธีการเห็นโอกาสเห็นลู่ทางในการแก้ปัญหาสิ่งต่างๆกันและในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือปัญหาในครอบครัวคุณจะแก้ไขผ่านไปได้ด้วยดีค่ะมาดูในตำแหน่งของเรื่องของการงานบ้างโอ้โฮไพ่ตะวันยิ้มแฉ่งเลยฉะนั้นการงานไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีที่สุดและตกอยู่ในเรื่องของการงานนั่นหมายความว่าใครว่างงานมีโอกาสจะได้เริ่มต้นงานใหม่มีข่าวดีมีการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหากใครเป็นข้าราชการลูกจ้างก็มีข่าวดีได้รับโอกาสโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะเจ้านายรักเจ้านายอุปถัมภ์นะคะฉะนั้นนะคะไพ่ใบนี้ค่ะจะมีโอกาสใหม่การเริ่มต้นใหม่การเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีเกี่ยวกับการงานการค้าการขายประสบความสำเร็จทำกำไรหรือนะคะมีความก้าวหน้ารุ่งเรืองในหน้าที่การงานใครเป็นนักลงทุนก็มีเกณฑ์ลงทุนประสบความสำเร็จทำกำไรได้ให้กับคุณค่ะนะคะสรุปแล้วเป็นยังไงในเรื่องของเดือนนี้ค่ะเดือนนี้1จนถึง16ครับประคองไปค่ะอย่าหักโหมในการทำงานมากจนเกินไป ส่วนเรื่องความรักก็อย่าไปจริงจังเครียดจนเกินไปค่ะนะคะ เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งการแบกรับภาระ อาจารย์จึงบอกว่าอย่าหักโหมทุกเรื่องทุกด้าน รู้จักปล่อยวางบ้างนะคะ ไพ่ใบนี้บอกว่าปล่อยวางบ้าง คือปล่อยวางอะไร งานค่ะก็อย่าไปแบกรับเยอะจนเกินไป ส่วนความรักก็อย่าไปซีเรียสหรือเครียดจนเกินไปค่ะนะคะ ในส่วนของการเงินค่ะ ก็อย่าไปก็เช่นเดียวกันค่ะนะคะ ปล่อยวางบ้างก็อาจจะเป็นจังหวะดีที่ลองมาศึกษาจิตวิญญาณดูบ้างนะคะ ยุคนี้เป็นยุควิทยาศาสตร์สมัยใหม่นะคะ นักวิทยาศาสตร์ออกมานะคะ มาแบ่งปันเรื่องจิตวิญญาณที่มีการวิจัยออกมาค่อนข้างเยอะนะคะ ลองศึกษาจิตวิญญาณดูค่ะ จะเป็นศาสตร์ตะวันตกศาสตร์ไทยก็ได้ค่ะ จิตวิญญาณในที่นี้ก็คือจิตใต้สำนึกจิตสำนึกจิตเหนือสำนึกค่ะ หรือสตินะคะ สติค่ะ สติสมาธิปัญญาค่ะ ของคนไทยเราสอนก็คือนะศีล ทานศีลค่ะนะคะ ทานศีลปัญญาค่ะนะคะ ก็นะคะทั้ง3ข้อเนี้ยถ้าเราศึกษาชีวิตเรามีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นค่ะนะคะ นี่ก็คือการพยากรณ์ค่ะ มาดูการพยากรณ์นะคะ สถานการณ์การเงินค่ะเป็นอย่างไรบ้างของชาวราศีธนูค่ะ สถานการณ์การเงินค่ะ ตัดไพ่1ครั้งค่ะ การพยากรณ์ของอาจารย์จะมุ่งเน้นดูพลังงานและความหมายหน้าไพ่นะคะ ฉะนั้นมันก็จะมีทั้งบวกและลบให้ใช้วิจารณญาณนะคะ มาดูตำแหน่งที่1ค่ะ เรื่องโชคเรื่องลาภค่ะนะคะไพ่ใบนี้เป็นเรื่องโชคลาภพอดีเลยนะคะ ไพ่ใบที่2ค่ะ ไพ่ใบที่3ค่ะ ไพ่ใบที่4ค่ะ ไพ่ใบที่5ค่ะ ไพ่ใบที่6ค่ะ ไพ่สุดท้ายค่ะ ใบที่7ค่ะ มาดูค่ะ ความหมายในแต่ละตำแหน่งค่ะนะคะ ตำแหน่งนะคะ มาดูกันค่ะ ตำแหน่งแรกเลยค่ะ สถานการณ์ความคิดความรู้สึกด้านจิตวิญญาณเรื่องการเงินค่ะ ช่วงนี้วนเวียนเมื่อไหร่จะมีโชคเนาะ เมื่อไหร่จะรวยเนาะ เมื่อไหร่จะมีข่าวดีการเงินเงินก้อนใหญ่เนาะ เมื่อไหร่จะลงทุนทำกำไรสำเร็จค้าขายดิบดีเนาะ ช่วงนี้ค่ะความคิดความรู้สึกมักจะวนเวียนอยู่กับโชคลาภการเงินค่ะ ข่าวดีทางการเงินนะคะ เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่เกี่ยวกับเสี่ยงโชคนะคะ ลาภลอยนะคะและไพ่ใบนี้บ่งบอกข่าวดีด้วย ข่าวดีจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะนะคะ มาดูค่ะข่าวดีการเงินมีอะไรบ้างในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีธนูเป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจดี มีสติปัญญาดี เฉลียวฉลาด ชอบเรียนรู้ ชอบพัฒนาตนเอง มีสภาวะความเป็นผู้นำ ฉะนั้นเรื่องของการเงินในอดีตที่ผ่านมามักจะผ่านมาได้ด้วยดี ด้วยสติปัญญา ด้วยความรู้ความสามารถ และรวมถึงความรัก ความเมตตาของคุณ และเป็นคนชอบทำบุญทำทาน เขาเรียกว่าน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญบารมีมักจะปกปักรักษาคุ้มครองคุณเสมอนะคะ นั่นคือในอดีตค่ะ มาดูสถานการณ์ในเร็วๆนี้ค่ะ ในเรื่องของการเงินที่คุณจะเจอเลยค่ะ เรื่องราวการเงินของคุณยังคงเหมือนดี ยังคงผ่านไปได้ด้วยดีอยู่ค่ะ เรื่องเดิมๆนะคะ ยังเกิดขึ้นค่ะนะคะ ยังคงเหมือนเดิมอยู่ค่ะ หมายความว่าคุณทำการค้าการขายขายดียังไงคุณก็ขายดีแบบนั้น ลงทุนทำกำไรได้อยู่ คุณก็ ยังคงได้กำไรอยู่หากคุณเป็นลูกจ้าง คุณก็ยังมีเงินให้เก็บเกี่ยวให้ได้ใช้ นอกจากนี้ไพ่ใบนี้ยังสื่อถึงผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่ ค้ำจุนอุปถัมภ์คุณค่ะ ฉะนั้นหากใครมีปัญหาการเงินเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยเหลือเกื้อหนุนนะคะ ในด้านการเงินให้กับคุณค่ะ ฉะนั้นสถานการณ์การเงินในเดือนนี้ยังผ่านไปได้ด้วยดี ยังคงมีรายได้เข้ามาในแบบเดิมๆของคุณค่ะนะคะและไพ่ใบนี้เป็นไพ่ให้คำแนะนำให้คำปรึกษาหรือไพ่ต้องระมัดระวังนะคะ การตามใจตัวเองการสุนทรีในเรื่องการเงินหรือเปย์นะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้จะหมายถึงการใช้จ่ายเก่งนะคะ หรือนะคะเลี้ยงนะคะ เลี้ยงสังสรรค์บ่อยนะคะ ถ้าเกิดวันนี้คุณเป็นคนชอบสังสรรค์ชอบเดินทางชอบท่องเที่ยวและใช้เปย์นะคะ เปย์เก่งๆ โดยที่ไม่ได้ทำตามระบบระเบียบ หรือไม่ได้มีวินัยในการใช้จ่ายนะคะ ก็ลองอาจจะมาทบทวนดูค่ะนะคะ ท่องเที่ยวคุณสามารถท่องเที่ยวได้ คุณสามารถที่จะไปเลี้ยงฉลองได้หมดเลยค่ะ แต่หากคุณมาจัดสรรเงินให้นะคะ เป็นระบบระเบียบค่ะ ใช้ตามเป้าหมายของคุณ คุณก็จะไม่มีปัญหาทางการเงินนั่นเอง ฉะนั้นค่ะนะคะ ท่องเที่ยวท่องให้สนุกไปเลยค่ะนะคะ จะไปทำอะไรก็แล้วแต่ค่ะ แต่ก็ต้องวางแผนเรื่องการเงินค่ะ เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่นะคะ เป็นไพ่นะคะ ผู้ชายที่นะคะ มีความสุขนะคะ เป็นผู้ที่ติดสันโดษนะคะ เป็นผู้ที่ ชอบเฮฮาปาร์ตี้สนุกสนานและยังหมายถึงนะคะ ไพ่ใบนี้จะหมายถึงนะคะ ผู้ที่นะคะสุนทรีนะ ติดสันโดษนะคะ รักนะคะ รักการเดินทางด้วยนะคะ รวมถึงถ้า นะหมายถึงผู้คนนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการเงินก็หมายถึงใช้จ่ายเก่งนะคะ ฉะนั้นค่ะนะคะ อาจจะมาทบทวนวางแผนเรื่องการเงินค่ะ มีระบบระเบียบค่ะ หากวันนี้เราชอบสังสรรค์กับเพื่อนฝูงก็ใช้ตามงบประมาณนะคะ ไม่ให้เราเดือดร้อนค่ะ มาดูสถานการณ์เร็วๆนี้ 1-16 ตำแหน่งอนาคตการเงินของคุณจะเป็นอย่างไร การเงินยังคงมีใช้จ่ายนะคะ แม้คุณจะมีปัญหาภาระคุณก็ยังสามารถที่จะใช้จ่ายได้ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการคิดมากการวิตกกังวลของคุณนะไปล่วงหน้าการอย่างเช่นนอนแล้วยังคิดมากนะคะ และเป็นตำแหน่งอนาคตนะคะ ถ้าตอนนี้คุณเป็นคนที่คิดมากในเรื่องของการเงินสิ่งที่ยังไม่เกิดค่ะนะคะ ก่อนนอนเลยค่ะ สวดมนต์ทำสมาธิค่ะ จะช่วยเบาในเรื่องของการนะคะ คิดมากค่ะ ลองศึกษาจิตวิญญาณดู คุณลองไปสังเกต คุณทำสัก 30 วัน คุณจะสังเกตนะ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงนะคะ สิ่งที่อาจารย์บอกเนี่ยมีผลการวิจัยและชาวพุทธเราก็สอนเรื่องจิตวิญญาณกันอยู่แล้ว ลองไปทำดูนะคะ ผลการวิจัยของนักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่วิจัยคนนะคะ ที่เป็นอาสาสมัครนะคะ วิจัย 30 วันค่ะ และก็ทำต่อเนื่องนะคะ แบ่งไปอีกนะคะ 3 เดือนค่ะ ปรากฏว่าชีวิตมนุษย์ค่ะเปลี่ยนแปลงไปเลยค่ะ จากการทำสมาธิลองไปนะคะ ไปทดลองดูนะคะ หากวันนี้คุณคิดมากวิตกกังวลนะคะ หรือมีปัญหาชีวิตบ่อยครั้งค่ะ สมาธิสติเนี่ยมันจะช่วยลดปัญหาคุณได้และจะสร้างการเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะ อันนี้ก็มาจากประสบการณ์อาจารย์เช่นเดียวกันค่ะ สรุปแล้วผู้ที่จะช่วยเหลือคุณค่ะว่าหากวันนี้ใครมีปัญหาการเงินอยู่ค่ะเพราะไพ่ใบนี้เหมาะสำหรับคนที่หากมีปัญหาการเงินอยู่เจอนะคะถึงขั้นลงขึ้นศาลนะคะหรือกำลังมีหนี้พะรุงพะรังหรือนะคะ มีปัญหานะคะใดๆก็แล้วแต่ด้านการเงินตั้งสติไว้ก่อนค่ะเพราะไพ่ใบนี้ให้รอบคอบค่ะเป็นไพ่ตาชั่งและถือดาบอยู่ให้รอบคอบอย่าด่วนเร่งรีบตัดสินใจโดยเฉพาะเวลาเรามีหนี้สินเราก็กลัวเจ้าหนี้เราก็กลัวสิ่งนู้นสิ่งนี้ก็รีบเลยไปกู้หนี้มาเพิ่มขึ้นไปยืมคนนู้นคนนี้ก็จะกลายเป็นพอกหางหมูได้นะคะฉะนั้นตั้งสติไว้อย่าไปกลัวค่ะนะยิ่งกลัวเรายิ่งสร้างปัญหาตั้งสติหาที่ปรึกษาดีๆก่อนค่ะก่อนจะตัดสินใจค่ะ รอจังหวะก่อนค่ะนะคะอย่าไปร้อนกับปัญหานั้นค่ะนะคะไหนๆมันจะเกิดแล้วก็ปล่อยให้มันเกิดค่ะแต่อย่าไปร้อนกับมันค่ะค่อยๆนะคะทำให้เราสงบก่อนแล้วเราจะเห็นนะคะเห็นวิธีแก้ปัญหานะคะไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกนะคะใครที่นะคะกำลังมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ก็อาจจะหาที่ปรึกษานะคะหาที่ปรึกษาผู้ที่มีเหตุมีผลค่ะให้คำแนะนำผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ค่ะให้คำแนะนำเรานะคะ ชี้นำเรานั่นเองหรือคำแนะนำดีๆให้กับเราค่ะนะคะช่วยได้ค่ะนะคะนะคะถ้าเป็นด้านจิตใจนะคะก็อาจจะเป็นพระอาจารย์ครูบาอาจารย์ก็ได้ค่ะให้คำแนะนำด้านจิตใจนะคะในเรื่องถ้าเป็นในเรื่องของสัญญาคดีก็อาจจะไปหาที่ปรึกษาที่มีความรู้ด้านกฎหมายหรือผู้ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรานะคะเชื่อถือได้เราก็ขอคำแนะนำเขาค่ะแล้วนะคะเราจะได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดีสรุปแล้วเดือนนี้ค่ะการเงินเป็นยังไงผ่านไปได้ด้วยดีค่ะการเงินนะคะมีให้ใช้ให้จ่ายมีให้เก็บค่ะนะคะสรุปนะคะฉะนั้นศาสตร์นี้ค่ะต้องบอกก่อนนะคะการพยากรณ์ปิดท้ายสถานการณ์การเงินเนี่ยมันเป็นศาสตร์ของตะวันตกค่ะก็มักจะเป็นศาสตร์ที่อ่านอดีตอนาคตปัจจุบันสถานการณ์และนะคะจะมีทั้งนะคะสิ่งที่ให้คำแนะนำหรือผู้ที่จะช่วยเหลือค่ะและก็ปิดท้ายด้วยสรุปนั่นเองนะลักษณะของศาสตร์นี้จะเป็นแบบนี้นะคะใครชอบก็สามารถมาติดตามได้ค่ะนะการพยากรณ์ของอาจารย์เป็นเพียงแค่เกณฑ์เท่านั้นมันอาจจะไม่ได้เป็นดวงชะตาของท่านใดท่านหนึ่งเลยนะคะเพราะแต่ละคนมีชีวิตไม่เหมือนกันค่ะอาจารย์บอกก่อนเนาะฟังเหมือนกันเลยอาจารย์อ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยค่ะนะคะบางคนบอกว่าใช่เลยอาจารย์บางท่านบอกว่าไม่เห็นเป็นเลยเพราะดวงชะตาแต่ละคนค่ะไม่เหมือนกันค่ะนะคะไม่เหมือนกันบางคนโชคดีตลอดเลยบางคนมีแต่ปัญหาบางคนกลางๆค่ะเพราะตรงนี้นี่แหละเขาเรียกว่าสติแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะความสงบของจิตใจจิตวิญญาณของแต่ละคนแตกต่างกันค่ะจิตวิญญาณในที่นี้คือจิตที่สงบค่ะนะคะเพราะจิตวิญญาณเวลาศึกษาจิตวิญญาณจริงๆก็คือเข้าไปหาสู่ความสงบค่ะนะคะตรงนี้ไม่เหมือนกันเพราะสงบไม่เหมือนกันชีวิตจึงแตกต่างกัน สำหรับคลิปนี้ก็คงจะพยากรณ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ จะปิดท้ายนะคะด้วยจิตวิญญาณค่ะเมื่อกี้อาจารย์ก็พูดเรื่องจิตวิญญาณไปเล็กน้อยประกอบการพยากรณ์ค่ะเราทุกคนค่ะสามารถเป็นคนเหนือดวงชะตาได้นะคะหากเราเข้าใจเรื่องจิต ฝึกฝนพัฒนาจิตวิญญาณเรายกจิตยกใจเราให้สูงขึ้นค่ะนะคะให้สูงขึ้นหมายถึงจิตสงบนิ่งนั่นเองนะคะ ทุกศาสนาทุกศาสตร์นะคะที่สอนกันยุคปัจจุบันเนี่ยสอนให้จิตสงบกันหมดเลยค่ะสอนให้จิต นะคะเข้าไปสู่จิตวิญญาณตัวเองยกจิตยกใจคือนะคะยกจิตยกขออภัยยกจิตยกใจนะคะยกจิตยกใจคือการเข้าไปสู่โลกภายในตัวเองนั่นเองนะคะยิ่งเราอยู่เหนือจิตเราได้ค่ะก็คืออยู่เหนือความคิดอยู่เหนือความรู้สึกได้ตรงนี้เนี่ยแหละนะคะคุณจะเป็นคนเหนือดวงชะตาค่ะกำหนดชะตาชีวิตตัวเองได้นะคะและคุณอาจจะไม่สนใจหมอดูเลยนะคะเพราะอะไรคุณกำหนดชะตาชีวิตได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะอาจารย์ก็คงจะพยากรณ์เพียงเท่านี้นะคะทำไมอาจารย์ถึงต้องเอาจิตวิญญาณเอามาดูกับโหราศาสตร์นะคะเพราะอาจารย์มองว่าสิ่งนี้อาจจะเป็นเรื่องที่เอามาช่วยเหลือผู้คนผ่านนะคะไพ่ยิปซีได้นั่นเองเพราะคนที่เข้ามาดูดวงค่ะส่วนใหญ่อยากรู้อนาคตส่วนใหญ่ก็มักจะมีปัญหาบางเรื่องบางราวอยู่ค่ะถึงอยากดูดวงค่ะนะคะและตรงนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่อยากจะมาให้นะคะ มาให้นะคะเรื่องของจิตวิญญาณประกอบไพ่นั่นเองที่เพื่อนใดท่านใดมองเห็นว่าเป็นโอกาสนะคะมองเห็นว่าเป็นความรู้ค่ะก็สามารถไปทดลองดูได้ค่ะสิ่งที่อาจารย์มาแบ่งปันนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะก็คงจะแบ่งปันเรื่องการดูดวงกับนะคะจิตวิญญาณแนบท้ายเพียงเท่านี้นะคะอาจารย์จะปิดท้ายนะคะทุกคอร์สเลยค่ะเป็นการโปรโมทนะเขาเรียกว่าเป็นโฆษณานะคะท้ายคลิปนั่นเองโปรโมทคอร์สออนไลน์ค่ะนะสำหรับท่านใดมองหารายได้เสริมงานอดิเรกงานนะคะงานพาร์ทไทม์ และชอบนะคะศาสตร์ไพ่ยิปซีนะคะ ชอบ โหราศาสตร์ยุคนี้ค่ะหมอดูยุคใหม่นะไม่ใช่แค่ดูดวงค่ะแต่เป็นที่ปรึกษาเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นโค้ชและรวมเป็นนักบำบัดนักจิตวิทยาค่ะให้คำปรึกษาผ่านศาสตร์ไพ่ยิปซีในตะวันตกยุโรปค่ะหมอดูนะคะเขาไม่ใช่แค่ดูดวงอย่างเดียวนะคะเขาเป็นนักบำบัดจิตใจค่ะนะคนที่เขาจะมาหาหมอดูค่ะบางทีไม่อยากไปหาหมอนะคะไม่อยากไปหาหมอที่เรียกว่าจิต นะคะ จิตแพทย์ค่ะเขาก็มาหานักโหราศาสตร์ค่ะฉะนั้นนักโหราศาสตร์ก็จะเป็นที่บำบัดจิตใจผ่านศาสตร์โหราศาสตร์ นะฉะนั้นค่ะการดูนะคะการดูดวงในยุคนี้ค่ะหมอดูยุคใหม่ค่ะคุณต้องเป็นที่ปรึกษาคนได้ด้วยให้คำแนะนำให้คำปรึกษาหรือช่วยบำบัดจิตใจคนได้ด้วยค่ะผ่านโหราศาสตร์ค่ะในคอร์สนี้จะสอนนะคะให้เป็นหมอดูนะคะในหมอดูนะคะ ในเชิงพลังงานในเชิงจิตวิญญาณค่ะสอนอยู่ด้วยกัน3หลักสูตรค่ะ หลักสูตรที่ 1 สอนเรื่องไพ่ยิปซีค่ะ พื้นฐานพยากรณ์เรื่องไพ่ที่ต้องรู้ค่ะ หลักสูตรที่ 2 สอนการทำงานออนไลน์นะคะ การเป็นครู การเป็นโค้ชนะคะ การจัดคอร์สออนไลน์ค่ะ ส่วนหลักสูตรที่ 3 จะสอนจิตวิญญาณกับไพ่ยิปซี เทคนิคการอ่านพลังงาน และการให้คำปรึกษาค่ะ ในคอร์สนี้ค่ะมีฟรีอีบุ๊กให้นะคะ เรียนผ่านคลิปวิดีโอไลฟ์สดค่ะ ผ่านช่อง Facebook ค่ะ กลุ่มปิด Facebook นะคะ และมีฟรีอีบุ๊กให้ใครสนใจสามารถติดต่อผ่านไลน์เข้ามาได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ